แม่ทายนานบ่ สวัสดีครับพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นี้ก็ น้องจูแย่งสายยางแม่นะฮะ เราจะมาดูกัน น้องจูน สวัสดีไหม สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับที่มารับชม นะฮะ
หนาวมาเล่นกับพี่จูเร็ว พี่จูแบ่งให้น้องเล่นด้วยเร็ว แบ่งให้หนาวเล่นด้วยเร็วโอ้ แบ่งให้หนาวเล่นด้วย
เป็นบ่ได้ดอกนี้เว้ย
เร็ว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 
หนาวมาหนาวมา
ดูค่ะจะเล่นคนเดียว เร็วเร็วนู่นหนาวอยู่นู่นหนาวมาเล่นกับพี่จูเร็วลูกเร็ว ถังมันเล็กไปแล้ว
สปอนเซอร์ถังต้องเข้าแล้วฮะ ถังมันเล็กหรือหนูตัวใหญ่นะ
หนูตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ไม่ให้น้องเล่นด้วยนะ แม่จ๋าบอกว่าจะมาเอาใส่น้ำให้น้องเล่นดูไม่ยอมใครแม่เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว
ก่อนให้น้องเล่นก่อน ดู
ดูดู
ดูไปน้องเล่นก่อนตัวใหญ่เลย
ดู บอกว่าให้น้องเล่นด้วยหนูเล่นไม่ได้แล้ว
เล่นได้ไงน้อง
ตัวใหญ่แล้วถังมันเล็กกว่าหนูแล้วดู โอ้ยสรุปน้ำจะเต็มสักทีไหมเนี่ยน้องจะได้เล่นไหมเนี่ย ฮะ ดู เออ พอแล้วยัง
สวัสดีครับพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นี้ก็ น้องจูแย่งสายยางแม่นะฮะ เราจะมาดูกัน น้องจูน สวัสดีไหม สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับที่มารับชม นะฮะ ไม่ทันว่า น้องจูก็อยากกินน้ำ เนี่ยต้นหนาวอยู่นั่นอยากเล่นนะฮะ
Uh-oh.
ต้นหนาวอยากเล่น อันนี้ไม่มีนานะฮะ น้องจู
Uh-oh.
อ่ะน้องจูนี่ โอ้ย นะฮะ ข้างบนน่าจะเป็นเหมืองนะฮะ
Uh-oh.
โอ้ยน้องจูเอ้ยน้องจู ใครที่ แม่ทายนานบ่
<laughs> โอ้ยแล้วขยับถังไปไหน สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ดู พ่อจ๋าฉีดน้ำไม่เต็มสักทีโมโหละ ดู
ไหลคอย
โมโหให้ถังแล้ว โอ้ย โอ้ย
ดูครับ ถังไม่พอน้องจู
ถังมันเล็กไปแล้ว
สปอนเซอร์ถังต้องเข้าแล้วฮะ ถังมันเล็กแต่หนูตัวใหญ่นะ
หนูตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ไม่ให้น้องเล่นด้วยนะ พ่อจ๋าบอกว่าจะมาเอาใส่น้ำให้น้องเล่นดู ไม่ยอมใครแม่เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว
ก่อนให้น้องเล่นก่อน โอ้ย
ดูดู
ทำไมน้องเล่นก่อนน้องตัวใหญ่เลย
ดู บอกว่าให้น้องเล่นด้วย หนูเล่นไม่ได้แล้ว
เล่นได้ไงเนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่แล้ว ถังมันเล็กกว่าหนูแล้ว ดู เอาเอา ดูใครแม่ หนาวมาเล่นแล้วหนาวแล้ว
หนาวนี่นะ
ดูโอ้ยโมโหให้ถังแล้ว <laughs> โมโหแล้วค่ะแม่น้ำไม่เต็มสักที <laughs> โอ้ยโอ้ย อ้าว
Uh-oh.
บอกว่าปวดอึ หนาวมาเล่นกับพี่จูแล้ว พี่จูแบ่งให้น้องเล่นด้วยเร็ว แบ่งให้หนาวเล่นด้วยเร็วโอ้ แบ่งให้หนาวเล่นด้วย
เล่นก็ได้ดอกนี้เว้ย
เร็ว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 
หนาวอ่ะหนาวอ่ะ
ดูค่ะจะเล่นคนเดียว เร็วเร็วนู่นหนาวอยู่นู่นหนาวมาเล่นกับพี่จูเร็วลูกเร็ว
Uh-oh.
หวงค่ะแม่หวงถัง ความจริงก็ ตัวกับถังก็เท่ากันแล้ว <laughs> เล่นไม่ได้แล้วแต่ว่าหวงจะเล่นคนเดียวอีกดู อันนี้มันถังพี่จะว่าอย่างนี้เนาะ หนูเล่นไม่ได้แล้วให้น้องเล่นบ้าง ให้น้องเล่นบ้างเร็วดูถังบุ๊บหมดแล้วนั่น ถังยุบหมดแล้ว เร็วเร็วเร็ว ดูค่ะ <laughs> เอา
โอ้ย แล้วคุณอยู่นะคุณนะมีเว้ย